ก็พยายามเข้าไปคุยเรื่อยๆครับมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
เออ เหมือนเขาบอกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอันนี้จริงไหมคะ
ก็แบ่งๆกันไปครับ <laughs> ทำหลายอย่างทำหลายอย่างครับทำงานด้วยเราเวลาเราไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนี่ก็คือจริงๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะ
เออจริงมันเป็นหลักๆเออ เออ
ไปได้งานด้วยไปทำงานด้วย
เออเออ
ครับผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจกันอยู่ครับ
เออ
น้องมีงอนมีน้อยใจไหมครับ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ยังมั่นคง
ก็ยังคุยกันฮะคุยกันได้ครับมีน้อยใจบ้าง
เออ เออเหมือนทางเขาเองเวลาให้สัมภาษณ์เขาก็ค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันว่าสรุปสถานะของเขากับเราคืออะไรอย่าง
ครับผม ก็ เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้นะ
<laughs> เขาก็งงเขาจะตอบไม่ค่อยได้ว่าแบบเออเราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ไผ่ก็เหมือนไม่ค่อยได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่มัน
คุยครับก็กลับมาคุยก็คุยเยอะขึ้นครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะไงฮะเราหลงธรรมชาติหลงป่าเลย
อ๋อไม่ได้หลงฮะก็จริงๆคือไปทำงานคนเรามีเวลา เราก็แบบ คือไม่อยากใช้เวลาอยู่เฉยๆไงครับ
อืม
ก็ออกไป ข้างนอกออกไปหาประสบการณ์ออกไปเจออะไรใหม่ๆอะไรอย่างนี้
เออทำไมไม่ชวนเขาไปทำกิจกรรมด้วยกัน
ครับผม เขาไม่ว่างอะเขาทำงานเยอะ
อืม
ครับถ้าว่างก็มีพาไปลำบากด้วยเหมือนกันครับ
เออ
เราก็เลยตัดขาดจาก อุปกรณ์สื่อสารตัดขาดจากโลกภายนอกเลย
มันไม่มีสัญญาณ มันไม่มีสัญญาณนี่กำลังคิดอยู่ว่าจะหาโทรศัพท์ที่แบบคุยได้ทั่วโลกอยู่นะครับ
เออ
นาทีละประมาณ60 กว่าบาท
ค่ะจริงๆเราบอกเขาก่อนไหมพี่ไผ่เวลาเราจะแบบไม่มีสัญญาณหน้าอะไรอย่างเงี้ยบอกไว้ก่อน
บอกครับบอก
อืม
ครับผมแล้ว
แต่เขาก็
เขาก็บางทีมันไม่
งอนๆหน่อย
มีนานไงบางทีมันไม่มีแบบ5-6 วันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กลัว
ครับผม
เออก็น่า
เป็นปัญหาเรื้อรังไหมคะพี่ไผ่คะ
ไม่ฮะแก้ไขแล้วครับแก้ไขแล้วครับ
มันสะสม
คือเราปรับปรุงตัวเองหรือว่าไงฮะ
ไม่เรื้อรัง ครับผมก็พยายามวางแผนไปในที่ที่มันมีสัญญาณ
<laughs> ถือว่าตอนนี้แบบเริ่มแบบง้อเต็มกำลังเลยไหมพี่
ก็คุยมากขึ้นนะฮะให้เวลามากขึ้นครับ
เออ ค่ะตอนนี้เป็นแฟนกันเหมือนเดิมแล้วเนาะ
โอ้โหยังไม่เคยพูดเลย พี่ทึกทักเอาเอง
สรุปเรื่องความสัมพันธ์
เรียกได้ไหมคะ
ก็คุยกันเรื่อยๆครับคุยกันเรื่อยๆพี่น้องปรึกษากันไปเหมือนเดิมครับ
แต่ตอนนี้ก็รอ
เออ
ครับ
พี่ไผ่อยู่ว่าเมื่อไหร่จะพร้อมเรียกแฟนอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะตอน ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยก็ส่วนใหญ่ถ้าคุยกันก็ปรึกษากันเรื่องธุรกิจเรื่องงานอะไรนี่แหละครับที่จะคอยเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
อาจเป็นเพราะว่าเรายังไม่ออกตัวเรื่องความสัมพันธ์ชัดเจนหรือเปล่าเขาทำให้น้ำตาลเขาอาจจะไม่มั่นใจในตัวเราพี่ไผ่
ก็คุยกันก็รู้กันแล้วฮะไม่เป็นไร
แต่น้องก็บอกพี่ไผ่คือคนที่พิเศษที่สุดคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วสำหรับน้องเราอะคะ
ครับผมก็ปรึกษากันอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับ
อืม
ครับผม
กลัวว่าถ้ามันไม่มีสถานะอะไรอย่างเงี้ยจะมีหนุ่มๆเข้ามาแบบจีบเขาไหมฮะ
นะไอ้คนอื่นไม่รู้แต่เราคุยกันเรารู้ไงฮะ
เออคือรู้ว่าอยู่สองคนความสัมพันธ์นี้
ไม่ก็รู้ว่าคุยกันแค่ปรึกษากันแค่นี้พอแล้ว
เออ
ครับ
ทำไมถึงไม่อยากใช้คำว่าแฟนนะคะพี่
ต้องถามเขาไม่ใช่หมายถึงว่าต้องแบบ คือผู้ชายพูดมันถ้ามันถึงเวลาฮะค่อยพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบชัวร์ชัดเจนไปก่อนครับ
เออ แสดงว่าได้ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวงั้นเราเรียกว่าเป็นที่ปรึกษากันดีกว่า
ครับผมก็ตกลงกันว่าก็เนี่ยดูกันไปเรื่อยๆก่อนครับผม
ดูกันอีกนานไหมฮะ
ไม่รู้ครับอนาคตตอบยาก
เขาขอให้เราปรับตัวไงบ้างฮะ
<laughs> เขาก็บอกว่า ไปในที่ที่มีสัญญาณหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
หลังจากนี้ก็เลยจะต้องเลือกที่ที่มีสัญญาณ
ก็คงไปได้ไม่ไกลมาก
แสดงเหมือนเขาค่อนข้างที่จะติดเราไหมคะ
เราต้องรัก
ไม่บางทีเขาอยากปรึกษาอะไรเงี้ยคือบางทีไม่เข้าใจนะบางทีพอเราไปไกลๆแล้วแบบพอไม่มีสัญญาณแล้วแบบเขามีเรื่องให้เราต้องปรึกษาอะไรเงี้ยเรื่องด่วนอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงหรือเปล่า
แล้วเราไม่อยู่ไม่เป็นเรื่องที่เราต้องปรึกษาอะไรเงี้ย แล้วเราแบบเป็นเขาเรียกว่าไงเรามีประสบการณ์เยอะไงเรื่องช่างอะไรบางทีแบบหน้าฝนอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยน้ำท่วมรถสตาร์ทไม่ติดอะไรยังไงเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะถามใครเขา
เออ
อยากจะถามเรา
ทำไมเขาไม่เอารถเข้าศูนย์คะ
เถียงเขาไม่
ฮะ
เขาอยากได้แฟนที่ช่วยดู
ก็เป็นจังหวะที่เราไม่อยู่พอดี
คนที่ช่วยดูแลได้อย่างเงี้ยเปล่า
เป็นไร
ใช่ปะ
ไม่รู้มันเวลานั้นศูนย์อาจจะไม่เปิดก็ได้ผมก็ไม่รู้ผมก็อยู่
จริงๆเขาน่าจะคิดถึงเราแหละแต่เขาอาจจะหาข้อ
ไกล
เออ
อ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขานึกถึงเขานึกถึง
เออ
เราคิดถึงไหมคะพี่ไผ่กลัวแบบเข้าป่านานๆกลับมาหาน้ำตาลไม่เจออะไรเงี้ย
นึกถึง
หาน้ำตาลจริง
ครับ แหมจะศูนย์สาบศูนย์เลยเหรอ ไม่สาบสูญหรอกฮะก็มีนึกถึงกันอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
ช่วงนี้ก็เลยต้องประคับประคองสองอย่างทั้งสิ่งที่เราชอบทำและสิ่งที่
แล้วอย่าง 5-6วัน
เราชอบใจ
ที่เรา ชอบคุย
เออ
<laughs> ครับใช่ครับชอบ
ก็เลยต้อง balance ไงฮะ
ก็พยายาม อย่าหายไปนานแค่นั้นเองปัญหามีอยู่แค่นี้แหละครับ
ครั้งนี้แบบมาร่วมงานกับช่อง 3ครั้งแรกครับหลายคนก็
ครับ
คือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็เป็นตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระครับผมก็สามารถ ไปได้ทุกที่แหละครับพอดีทางพี่แก้วเขาก็ ติดต่อมาอะไรอย่างนี้เราก็ได้คุยกันก็โอเค ก็ลองเล่นดูแล้วกันอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ก็ดีใจที่ได้มาทำงานกับช่อง 3แล้วจริงๆทำกับช่องไหนก็ได้อะครับ
จะมีโอกาส จะมีโอกาสโคจรเจอน้องไหมคะเจอน้ำตาล
อนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ครับ
มีปรึกษามีพูดคุย
ต้องโคจรเลยเหรอ
มีปรึกษามีพูดคุยกันไหมคะว่าเอ้ยที่นี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องเขาอยู่ช่อง 3อยู่
ก็จริงๆถ้าที่นี่ ผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง
ไม่แต่ทำงานกับช่อง 3ทางอื่นๆเผื่อได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่าให้ฟังมากกว่าไม่ค่อยได้ปรึกษาอะไรมากครับ ครับผม
ไม่ได้เซ็นสัญญาหรืออะไรใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ได้เซ็นครับ
แล้วก็ช่องอื่นยังรับได้ไหมครับ
ได้ครับผมแล้วแต่อยู่ที่คุยกันครับ
ตอนนี้มีกี่เรื่องแล้วครับ
ที่ ก็ตอนนี้รับทีละเรื่องอยู่แล้วอะครับ ก็ไปทีละเรื่องก่อน ครับผม